สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 0656471377 ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลย ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามช่องร้านพระ .com กันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีพระผงมาฝากกันนะครับ1องค์นะครับ ไม่ทราบที่หรือข้อมูลนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อที่ร้านพระ .com ได้เลยนะครับ หรือสามารถคอมเมนต์กันมาเลยนะครับ 065 ครับ 647 ครับ 1377 นะครับ โอเคนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับผมวันนี้ช่องร้านพระ .com นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ